สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นช่วงใหม่ของรายการไม่ใช่สิ รายการใหม่ของช่องนะครับนะ ก็จะเป็นรายการเรียกว่า ตอบ ปัญหากระทู้พันทิปนะครับ ก็โดยหลักการเบื้องต้นที่คิดไว้ก็คือว่า เราจะเปิดพันทิปขึ้นมานะครับเนี่ยครับพันทิปตรงนี้นะเว็บไซต์พันทิปนะครับ แล้วก็จะไปที่ห้องรวมมิตรนะครับ แล้วก็จะตอบ ห้า กระทู้แรกเท่านั้นนะครับดูว่า ห้า กระทู้แรกเนี่ย ผมจะสามารถ ตอบได้ไหมจะสามารถ มีเรื่องพูดคุยในคลิปได้หรือไม่นะครับนะ ก็วันนี้คลิปที่หนึ่งเนาะก็เดี๋ยวเรามา ลองกันดูแล้วกันนะครับว่าจะสามารถ ได้ดังที่หวังไหมนะครับจะตอบกระทู้ได้ไหม จะมีเรื่องให้พูดคุยได้ไหมนะครับนะ ก็พันทิปนะครับนี่ครับก็ อ่าตรงนี้จะเห็นไหม ลองเข้าไปดูครับ เออไม่เห็นเหรอไม่มีเหรอ อ่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะว่ากระทู้พันทิปนะครับก็เป็นกระทู้ที่เรียกว่าใช้ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในทุกประเด็นนะครับทั้งบันเทิงหุ้นความงามท่องเที่ยวรถยนต์ กีฬาโทรทัศน์มือถืออาหารการเมืองครอบครัวบ้านวิทยาศาสตร์สุขภาพแล้วก็มีต่อท้ายอีกแหละอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับซึ่งวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับก็ผมจะเข้าไปที่กระทู้เอ้ยห้อง ห้องรวมมิตรเนี่ยเขาบอกให้เลือกห้อง ซึ่งห้องรวมมิตรก็อยู่ห้องแรกเลยนะครับห้องรวมมิตรเนี่ยก็จะเป็นห้องที่รวมกระทู้ทุกๆกระทู้ทั้งหมดที่มีในพันทิปนะครับ เนี่ย ไม่ว่าใครจะ ตั้งกระทู้ที่ห้องไหนก็แล้วแต่มันจะมารวมอยู่ที่ห้องรวมมิตรนะครับ มาก็เดี๋ยวเรามาดูกันละกันนะครับว่า ห้ากระทู้แรก ของคลิปนี้นะครับจะสามารถ ตอบได้ไหม หรือจะมีประเด็นพูดอะไรไหม หรือจะไม่มีอะไรจบสั้นๆภายในห้านาที <laughs> ก็ไม่รู้เอามาดูกันครับไปกัน ห้องรวมมิตรปั๊บนะครับเข้ามาละนะครับ ก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นกระทู้แนะนำโดยสมาชิกนะครับซึ่งเราก็จะไม่สนใจนะครับ พันทิปเทรดเราก็จะยังไม่สนใจนะครับเราต้องมาตรงนี้กระทู้ล่าสุดนะครับมา ห้ากระทู้ นะครับห้ากระทู้เพราะฉะนั้นเรามาดูที่กระทู้ที่หนึ่งกันเลยนะครับกดเลยปั๊บ หน้า อยากซื้อ ไม่ใช่อยากซื้ออยากจะขายเบอร์สวย วี ไอ พี เลขเรียงจำง่าย ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ตรงไหนศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห เบอร์จำง่ายใครชอบบ้างครับโอ้ยนี่เบอร์จำง่ายมากจริงนะเนี่ย จำแค่สี่ตัวหน้าพอศูนย์ แปด เจ็ดปุ๊บแล้วก็ตามด้วยสี่ แล้วก็บอกศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหเลขเลขมันดีมากครับใครอยากได้ใครอยากได้ถามได้ครับนะครับก็อันนี้เป็นโฆษณาเนาะอ่ะก็แน่นอนว่าเป็น กระทู้ที่เพิ่งโพสต์มาประมาณ สี่สิบเจ็ดวิที่ผ่านมาก็เลยไม่มีใครตอบนะครับโอ้แต่เบอร์นี้เบอร์สวยมากเลยนะ เออเพราะว่าเบอร์เบอร์ที่ผมมีอยู่ในมือก็เป็นเบอร์สวยเบอร์หนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้สวยเท่าเขาอะนะครับผมได้เบอร์เบอร์เบอร์เลขเบิ้ลมานะครับก็จะลงท้ายด้วย อ่าสมมติสมมติสมมตินะลงท้ายด้วยเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี้ยมันมันเรียงกันไงศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งคือเราจำง่ายๆสี่เบอร์หลังเนี่ยเออก็ก็ถือว่าง่ายนะแต่นี่ง่ายกว่าอีก ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอ้โหสุดยอดเฮ้ยเบอร์นี้นี่เอาไปทำธุรกิจดีนะเนี่ยถ้าใครสนใจนี่ น่าจะขายได้นะครับขายได้ อ่ะก็ กระทู้แรกผ่านไปนะครับก็ไม่สามารถที่จะตอบอะไรได้นะครับ <laughs> อ่ะก็ไปกระทู้ที่สองครับมากระทู้ที่สองครับปึ๊บ ผมซื้อของใน Lazada ราคาเจ็ดสิบห้าบาท แต่พอกดคืนเพราะไม่มีของทำไมคืนแค่ห้าสิบสองบาทครับนะครับนะ คราวนี้มาอ่านเนื้อหากันครับ ผมซื้อของใน Lazada ราคาชิ้นละเจ็ดสิบห้าบาท ทางร้านขึ้นกำลังแพ็คประมาณสี่วันละยังไม่ส่งอีกแพ็คนานจังว่า แต่จู่ๆมาดูอีกทีหนึ่ง เพราะรอนานครับปรากฏว่าร้านเพิ่งบอกว่าของไม่มีในสต็อกกำลังรอของมาส่งอีกทีนะผมก็เลยกดยกเลิกเพื่อไปซื้ออีกร้านหนึ่งเพราะจำเป็นต้องรีบใช้ แต่ปรากฏคืนเงิน Lazada คืนเงินให้แค่ห้าสิบสองบาทนะครับ ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ความผิดของผมเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ Lazada ทำกับลูกค้าวันละพัน วันละหมื่นคนกินส่วนต่าง เวลาคืนเงินไม่เต็มจำนวนจะได้เงินฟรีๆวันหนึ่งไม่น้อยเลย ผมรู้สึกว่าลูกค้า <coughs> โอ้ย ผมรู้สึกว่าลูกค้าเสียเปรียบนะครับ และก็สงสัยว่า Lazada อาจจะมีเหตุผลก็ได้ รบกวนช่วยอธิบายหน่อยนะครับขอบคุณมากครับอันนี้ไม่ได้โทษร้านค้านะ ไม่ไม่มีก็แล้วไปแต่สงสัยว่าตรงคืนเงินทำไมไม่ครบนะครับนะประมาณนี้ซึ่งเขาก็ แคปรายละเอียดมานะครับเนาะอืมก็ประมาณนี้อันนี้ผมก็ ไม่สามารถตอบได้อีกเช่นกันนะครับก็ต้องรอให้ทาง Lazada เขามาตอบเนาะแต่กระทู้มันเพิ่งโพสต์มาประมาณ สามนาทีที่ผ่านมาครับผมก็เลยไม่มีให้อ่านนะครับว่าเขาทำยังไง อ่ะก็ไหนๆก็ กระทู้นี้เกี่ยวกับการซื้อของเนาะแล้วก็มันผม เคยเจอแบบมีมีเรื่องเล่าได้ประมาณนี้ซึ่งผมไม่ได้ซื้อของ Lazada นะผมซื้อของ Shopee นะครับ ก็กดไป ประมาณ นู่นอะประมาณเจ็ดวันเลยอาทิตย์หนึ่งนะครับ มันก็ขึ้นเหมือนกันเลยของของ ไอ้ช็อป Shopee นะครับขึ้นว่ากำลังเตรียมสินค้า พาไปเจ็ดวันแม่งก็ยังไม่เตรียมนะครับผมก็กดยกเลิกเหมือนกันนะครับ กดยกเลิกเสร็จปุ๊บ ก็ รอไปอีกสามวันมันบอกว่า เอ่อต้องให้ทางร้านค้ากดยกเลิกให้ก็งงฮะอะไรวะ เรากดยกเลิกแล้วทำไมต้องให้ร้านค้ากดยกเลิกให้ ปรากฏอ่ะกดมาอีกสามวันปุ๊บรวมไปสิบวันอ่ะร้านค้าก็ยกเลิกให้ ก็งงๆว่าอ่ะอะไรวะทำไมฉันต้องรอร้านค้ายกเลิกวะทำไมฉันยกเลิกเองไม่ได้ก็ไม่เข้าใจนะครับแต่ว่า กรณีของผมอ่ะมันใช้เวลาสิบวันใช่ไหมแล้วก็มันก็สามารถได้เงินคืนเต็มจำนวนนะครับก็โอเค ร้านไม่มีของไม่เป็นไรเดาว่าร้านไม่มีของแหละแต่เขาไม่แจ้งเรานะครับก็ได้เงินคืนเต็มจำนวน ก็ไม่รู้ว่ากระทู้นี้เป็นยังไงนะก็เดี๋ยวรอทาง Lazada มาตอบก็แล้วกันนะครับ ไปครับกระทู้ที่สามครับผมปึ๊บ นะครับ ผมผิดใช่ไหมที่เปิดเพลงธรณีกันแสงแดนซ์ในรถทัศนศึกษานะครับ คือว่าก่อนที่จะเกิดเหตุแบบนี้กลุ่มเพื่อนๆเขาเปิดเพลงแดนซ์กันนะครับ ผมเลยเสนอให้คนที่จะไปเปลี่ยนเพลงเล่นๆว่าเปิดธรณีกันแสงเลยแล้วครูก็มาว่าผมว่า มาว่าผมคือ ผิดใช่ไหมครับ อ่ะก็ยังไม่มีใครตอบเหมือนเดิมนะครับมันเพิ่งโพสต์มา ก็สำหรับ กระทู้นี้ผมสามารถตอบได้นะครับตอบได้พอพอจะมีแบบว่า เขาเรียกว่า มีความคิด ส่วนตัว ต้องบอกนะว่าเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ได้ว่าทุกคนจะถูกทุกคนจะผิดนะฟังจากความคิดของผมนะ ความคิดเห็นผมนะครับสำหรับผมนะ ก็คือเพลงอ่ะมันก็ มันก็เป็นเพลงอ่ะนะครับเป็นเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเรียบเรียงเนื้อหาทำนองใส่เข้าไปนะครับซึ่งธรณีกันแสงก็อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับว่า จริงๆแล้วมันเอาไว้เปิดในงาน งานเศร้างานศพอ่าพูดงานศพแล้วกันเกี่ยวกับงานศพคือทำให้โศกเศร้านะครับแต่ว่าก็มีคนเอาธรณีกันแสงมาทำเป็นเพลงแดนซ์นะครับซึ่งก็ มันก็สนุกขึ้นนะครับมันก็สนุกขึ้นแต่ถามว่า กรณีที่นักเรียนคนนี้นะครับเขาเปิดเนี่ยผมว่ามันผิดไหมสำหรับ วัยรุ่นด้วยกันเองนะ ผมคิดว่าวัยรุ่นด้วยกันเองเนี่ยก็คือมองว่าไม่ผิดอะไรนะครับก็คือเหมือนกับเป็นเพลงเพลงหนึ่งอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดกาลเทศะอะไรเลยนะครับเขาก็เปิดฟังกันในรถแดนกันในรถอ่ะโอเคมันไม่ได้ว่าอยู่ดีๆเอาธรณีกันแสงไปเปิดที่หน้าเสาธงอย่างนี้มันก็ไม่ถูกไงอันนั้นก็เรียกว่า ผิดกาลเทศะไม่มีมารยาทนะครับเอาธรณีกันแสงไปเปิดเพลงแต่งงานอันนั้นก็ไม่ถูกนะครับถึงแม้มันจะเป็นเพลงแดนมันจะสนุกแต่มันก็ไม่ถูกนะครับ อ่ะแต่เนี่ยคือเขาเปิดฟังในรถเพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรปัญหาอะไรมากมายสำหรับ คนรุ่นเดียวกัน นะครับสำหรับน้องคนนี้นะแต่คุณครูนะครับคุณครูผมเดาว่าสำหรับคุณครูแล้วนะครับก็น่าจะเป็น ต้องขอพูดว่า เป็นคนสมัยเก่าที่มีความเชื่อเกี่ยวกับ เรื่องโชคเรื่องโชคเรื่องเรื่องรางลางร้ายอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ คือคนสมัยก่อนเขาจะถือว่า ถ้าเราทำอะไรแบบว่าให้เป็นเป็นลางเป็นลางร้ายเนี่ย มันจะทำให้ เกิดเกิดโอกาสที่จะโชคไม่ดีเกิดเสียชีวิตเกิดตายขึ้นมา เขาจะจะมองเป็นอย่างนั้นซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งล่าสุดอะใน Facebook ของผมเนาะก็มี เอ่อทางเพื่อนๆสมัยมสามนะครับเขาไปสำรวจรายชื่อว่าใครเสียชีวิตแล้วเนี่ยแต่แล้วเขาไปสำรวจดีท่าไหนไม่รู้ก็เอาชื่อผมอะลงไปใน รายชื่อผู้เสียชีวิตอ่ะซึ่งเขาไม่รู้ไงคือเขาติดต่อผมไม่ได้ก็ตั้งแต่มสามอะคิดดูแล้วกันมสามอายุเท่าไหร่สิบห้าเองใช่ไหมแต่ตอนนี้มาสี่สิบแล้วไงเขาก็หาผมไม่เจอเข้ารายชื่อผมเนี่ยไปใส่ในรายชื่อผู้ผู้เสียชีวิตผู้ตาย แล้วเขาก็มาบอกผมผมก็บอกเอาเฮ้ยกูยังไม่ตายนะกูยังอยู่นะครับแล้วผมก็เอา อ่ารายชื่อตรงเนี้ยไปโพสในเฟซอ่าไปโพสในเฟซเสร็จปุ๊บ ผมก็บอกผมก็เขียนคำๆเลยกูยังไม่ตายกูยังอยู่มึงเอาชื่อกูมาทำไมอะไรประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งถ้าเป็นคนรุ่นผมเนี่ยเขาก็จะมาหัวเราะขำเฮฮาเฮ้ยอะไรวะมึงตายแล้วเหรอตกลงนี่มึงเป็นใครมาโพสอยู่เนี่ยมึงอะไรยังไงอ่าเขาว่ากันไปสนุกเฮฮาแต่ก็ ต้องยอมรับว่าจะมีผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่ก็คือทางผู้ใหญ่ของผมอะคืออายุอายุแก่กว่าผมเนาะเขาก็จะมาก็จะมาคอมเมนต์ว่า เล่นอะไรอะเป็นลางไม่ดีเลยแน่ เห็นไหม สังเกตได้ว่า ทางที่ว่า คนที่อายุเยอะนะครับนะเขาจะยังมีการเชื่อเรื่องโชคลางอะไรพวกนี้อยู่นะครับก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเล่นอะไรเป็นลางไม่ดีเลยเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือว่าผมกลับมองว่ามันก็แค่ คำผิดพลาดอย่างหนึ่งแล้วผมก็มาโพสต์ขำๆแค่นั้นเองนะครับซึ่งกรณีนี้นะครับก็ใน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 กระทู้นี้เนาะ ก็ถามว่าผิดไหมสำหรับนักเรียนไม่ผิดสำหรับครูก็อาจจะผิดนะครับไปขอโทษคุณครูซะนะครับ <laughs> อ่ะครับก็ผ่านไปแล้วครับสามกระทู้ครับ กระทู้ที่สี่ครับนะปั๊บ ทำไมเครื่องบินตอนที่ดิ่งตัวคุณถึงลอยติดเพดานครับ อืม อันนี้คือไม่ยอมรับเลยว่าเราไม่รู้ว่า เรื่องจริงมันเป็นยังไงนะแต่ ถ้าเราดูจากในหนังเราจะเห็นว่าเวลาเครื่องบินดิ่งใช่ไหมดิ่งลงปุ๊บเนี่ย คนเนี่ยก็จะ ลอยจากพื้นจากเก้าอี้เนี่ย ขึ้นไปติดเพดานอ่ะ อันนี้ก็ถ้าให้พูดตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วผมก็คงอธิบายไม่ได้นะครับซึ่งถ้าซึ่งถ้าจะอธิบายตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยอาจจะต้องเข้าไปใน Google ลึกซึ้งสักหน่อยนึงนะครับหรืออาจจะมี ใน YouTube อธิบายไว้ก็ได้ก็ไม่แน่ใจ แต่สำหรับ พื้นฐานโดยที่คิดตอนนี้นะผมคิดว่า มันก็คงเกิดจากแรงของตัว เครื่องบินที่มันหนักที่มันหนักกว่าใช่ไหม เครื่องบินมันหนักกว่าแล้วตัวเรามันเบากว่าพอเครื่องบินตกปุ๊บน้ำหนักของเครื่องบินมันมันเยอะกว่ามันก็ลงเร็วกว่า พอมันลงเร็วกว่าปุ๊บตัวคนที่เราเบากว่าเนี่ยเราไม่สามารถจะลงไป เราไม่สามารถจะลงเร็วกว่าเครื่องบินได้หรือลงเท่าเครื่องบินได้เพราะฉะนั้นพอตัวเราเบากว่าปุ๊บเราก็จะเด้งเข้าไปติดอยู่บนเพดานของเครื่องบินอะไรประมาณนี้พอพอเครื่องบินยิ่งตกลงไปเรื่อยๆปุ๊บ เราก็จะค้างอยู่บนเพดานอะประมาณนั้น น่าจะอย่างนั้นนะครับมันคงมีเกี่ยวกับ หลักการวิทยาศาสตร์อธิบายได้มันคงมีแรงแรงอะไรต่างๆแรง จี แรงอะไรเขาอะเนาะเอออะไรประมาณนั้นนะครับนะ ประมาณนี้ ก็ได้แค่นี้ครับ ก็รูปสุดท้ายครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คะแนนบัตรเครดิต เค ที ซี ครับโอนให้กับคนอื่นได้ไหมครับอ่าครับ อ่ะมีคนตอบแล้วครับอ่ะอ่านซะหน่อยเป็นความรู้นะครับ ได้ครับนะครับคำตอบคือได้นะครับนะ คะแนนบัตร เค ซี หลายใบสามารถแจ้งโอนคะแนนจากบัตรที่ท่านมีอยู่นะครับมารวมกับบัตรใบใดใบหนึ่งโดยที่มีเงื่อนไขดังนี้นะครับ ผู้ถือบัตรต้องเป็นบุคคลเดียวกันอ๋อ ผู้ถือบัตรภายใต้นามสกุลเดียวกันนะ บัตรเสริมโอนคะแนนไปบัตรหลักได้ ภายใต้ฐานเดียวกัน ภายใต้ฐานเดียวกัน ฐานนี่คือฐานอะไรฐานยอดเงินหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อ่าก็ แล้ว เค ที บี อ๋อ เค ที ซี โอเคใกล้ๆกันก็ กระทู้นี้ก็ดีนิดนึงนะครับก็โดยไม่ต้องคิดเองนะครับคือเขามาบอกให้แล้วว่ามันสามารถทำได้โดยที่มีเงื่อนไขดังนี้นะครับนะ เออเนาะจริงๆมันก็น่าจะโอนได้นะแบบคนมีแบบหลายๆใบก็จะได้โอนคะแนนไปแบบว่า เอาคะแนนเนี่ยไปซื้อของ ของอีกบัตรหนึ่งที่อยากได้หรือแบบของมันมีเหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเฮ้ยบัตรหนึ่งมีห้าร้อยบัตรหนึ่งมีห้าร้อยแต้มบัตรหนึ่งมีอีกห้าร้อยแต้ม แต่ของราคาเก้าร้อย เก้าร้อยแต้ม ทำไงก็ซื้อไม่ได้อ่าถ้าโอนเข้าหากันได้แล้วก็เอาไอ้เก้าร้อยแต้มไปซื้อได้ก็ดีอ๋อมันก็เข้าใจทำนะ <laughs> อ่ะโอเคครับก็ เป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับ คลิปแรกของการ เรียกว่า พูดคุยตอบกระทู้พันทิปนะครับนะ เดี๋ยวต้องหาชื่อ ช่วงดีๆสักหน่อยละเอาเป็น พันทิปชวนคุยไหมเออเอาช่วงนี้แล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดไปช่วงต้นคลิปหรือยังนะแต่ผมนึกออกตอนนี้ว่า เอาเป็นชื่อช่วงว่าพันทิปชวนคุยก็แล้วกันเออ ก็โอเคครับคลิปนี้นะครับพันทิปชวนคุยคลิปที่หนึ่งชวนคุยเลย <laughs> พันทิปชวนคุยนะครับคลิปที่หนึ่งก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ ตอบได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็มีความรู้ บ้างมีความรู้ไม่ได้ความรู้เยอะ <laughs> นะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
อยากเป็นเธอไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักเป็นหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะฟินไม่ไหว